เจริญพรญาติโยมทุกท่าน ที่มาในงานปริวาสวันนี้ ขอให้ญาติโยมจงสุขี ขอให้โชคดี และมีชัยให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยทั้งโยมหญิงโยมชาย กันเถิดนา ทั้งโยมอุบาสกและอุบา สิกาทั้งโยมนาโยมอา จงสุขีทั้งโยมหนุ่มโยมสาวโยมผู้เฒ่า ผู้แก่ทั้งโยมพ่อโยมแม่